สวัสดีครับ เอ่อ เป็นการมัด หน้าพัดลมนะครับ หน้าพัดลมขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หน้าพัดลมเรามี มีหลายขนาดนะครับ ก็ตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ ขนาดที่เรามีที่เราทำอยู่นะครับ ก็จะมี สิบสาม นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็อันละ สิบแปด บาทนะครับสำหรับหน้าพัดลมนะครับ แล้วก็จะมีแบบครึ่งนะครับ แบบครึ่งวงกลมแล้วก็แบบเล็กนะครับ แต่อันนี้มันเป็น หน้าพัดลมแบบวงกลมนะครับ ก็จะ อันละ สิบแปด บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ แอดไลน์มาสั่งงานก็ได้นะครับ สั่งงานก็ประมาณ สอง วันนะครับ วัน สอง วัน ถ้าเรามีของก็คือก็ส่งได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีของก็จะ ต้องรอประมาณ สอง วันนะครับ ตามตามคิวที่ที่สั่งนะครับ เพราะว่าบางบางช่วงก็จะมีฝนตกนะครับ ช่วงช่วงที่แล้วมาก็ฝนตกนะครับ ฟางมันแห้งไม่ทันนะครับ ลูกค้าต้อง ต้องเผื่อเวลาในการสั่งนะครับ เพราะว่า อาจต้องใช้เวลานะครับ ก็ไปบริหารจัดการให้ดีนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สั่งแล้วก็ รองานได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่ามัน บางครั้งมันออกไปส่งไม่ได้นะครับ หรือว่าฟางแห้งไม่ทันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้าใจนะครับ เราก็ทำงานอยู่ทุกวันนะครับทำตามสั่งตามคิวที่เรา ลงงานไว้นะครับ ลูกค้าก็จะสั่งเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็น หน้าพัดลมนะครับ หน้าพัดลมเราก็จะมัด ขนาด เล็กนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ลูกค้าก็สั่งได้นะครับ ว่าต้องการใหญ่กว่านี้หรือว่าเล็กกว่านี้นะครับ ปักหนึ่งแถวสองแถวสามแถว ได้หมดนะครับ ก็ตาม ลูกค้าต้องการนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ